ສະບາຍດີ ຍິนดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນະນ້ອງຕຸກກະຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກະເພາະວ່າຟ້າຝົນເນາະ ຫຼືວ່າຝົນຕົກນັ້ນເອງ ຝົນຕົກນັ້ນເອງເນາະ. ຄືນ້ອງຊາຍວ່າຈະເຮັດເພດານເຮືອນໃຫ້ແມ່ກັບພໍ່ນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ເຮືອນນີ້ນະ ຕັ້ງມາຕັ້ງແຕ່ກ່ອນນັ້ນນ້ອງຕຸກຊິໄປຮຽນເນາະທຸກຄົນ ຕັ້ງແຕ່ນ້ອງຕຸກຮຽນມັດທະຍົມເນາະ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ແລ້ວ ເພາະວ່າພໍ່ກັບແມ່ສົ່ງລູກຮຽນສີ່ຄົນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍຍັງບໍ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮັດມາໄດ້ກໍປະມານ ກະປານໜຶ່ງພໍສົມຄວນເນາະນີ້ເນາະທຸกคน ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ມີເພດານ ຄືລູກຊາຍຫຼ້າເພິ່ນເຮັດວຽກ ພໍມີເງິນເລັກເງິນນ້ອຍ ຊິມາຊ່ອຍແມ່ເຊີເພດານເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາໄປຖາມລາຄາອັນເດີກີແມ່
ແຜ່ນລຽບ
ແຜ່ນລຽບທີ່จะมาเซอเฮ็ดเพดานຫັ້น ຢູ່ລາວ ຫຼືຢູ່ລາວทางຊຳເໜືອນີ້ຈະລາຄາເທົ່າເດີ ເຮົາไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคน ນີ້ແມ່ເປັນໂຊເຟີລົດເດີ ໄປ ຂີ່ອອກໄປເລີຍ ດຽວລູກຈະໄປອັດປະຕູ ດຽວລູกชายลูกจิเมือนำ <laughs> ຄືນ້ອງໝານ້ອງຕຸກເອງເນາະ เดลต้า เมื่อกี้ฝนหมดมื้อนะทุกคน ฝนมา 2-3 มื้อละ ฝนแท้ฝนว่า
กะยาม 2-3 มื้อ
กะยาม 2-3 มื้อจะเป็นเดือนแล้ว ไปกันเลยทุกคน ນີ້ ອັນນີ້ຄືທາງເຂົ້າບ້ານ ຫຼືວ່າເຂົ້າເຮືອນຂອງນ້ອງຕຸກເນາະ ເປັນທາງຊອຍໜ້ອຍໆ ແຕ່ອົບອຸ່ນດີເນາະ <laughs> ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືພາຍໃນໝູ່ບ້ານ ແມ່ ເຮົາຈະໄປທາງເດີ ທາງຕະຫຼາດ ເຮົາຈະໄປທາງຕະຫຼາດຊຳເໜືອເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ເຮົາຈະລ້ຽວຊ້າຍອອກເມືອນີ້ເດີທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດຟ້າຫຼັງຝົນ ຫວັງວ່າຝົນຈະບໍ່ຕົກຫຳຫົວເຮົາເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ເຮົາກໍຊິອอกໄປຊອກຫາເຄື່ອງອຸປະກອນມາເຮັດເພດານເຮືອນໃຫ້ແມ່ເນາະ. ແມ່ ເຮັດເຮືອນມາໄດ້ກີ່ປີແລ້ວ?
ຫຼາຍປີແລ້ວ ແຕ່ປີ 2000 ປີ 2000.
ຕັ້ງແຕ່ປີ 2000 ເນາະ ແຕ່ເຮືອນເຮົາກໍຍັງບໍ່ແລ້ວນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ.
ເພາະວ່າບໍ່ມີເງິນ
ເພາະວ່າແມ່ກໍສົ່ງລູກຮຽນສີ່ຄົນເອງເນາະທຸກຄົນ. ເມື່ອກ່ອນຫັ້ນເຮັດສວນ ເຮັດສວນແລ້ວກໍຜັນອາຊີບມາເປັນແມ່ຄ້າຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດ ຂາຍເຄື່ອງຢູ່ຕະຫຼາດເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ດຽວນີ້ກໍເສດຖະກິດແບບນີ້ເຮົາກໍ บ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าแป้ง แม่เป็นแม่ค้าขายขนมอยู่ตลาดเนาะ แป้งหรือว่าอุปกรณ์นั่นเด้อนะ ส่วนหลายเขาจะนำเข้ามาจากประเทศไทย ก็เลยเฮ็ดให้ราคาแป้งสินค้าต่างๆ หั้นมันค่อนข้างที่จะแพงเนาะ นี่มาฮอดไฟแดงซำเหนือแล้ว เฮาก็จะเลี้ยวขวามือไปตลาดเมืองซำหรือตลาดซำเหนือนั่นเองเนาะทุกคน นี่ เขตนี้น่ะก็จะมีอันเวียดนาม คนเวียดเนาะ มาขายเครื่องขายของ เปิดฮ้าน นี่ลงนี่โฮงเฮียนเนาะ โฮงเฮียน มศ. พันลา สิถามนี่ว่าแม่ ถามนี่ก่อนเนาะ ถามเลาะไปเนาะ เฮา อันนี้ก็เป็นฮ้านขายเครื่องอุปกรณ์ เครื่องก่อสร้างต่างๆ นานา ดอก แม่ ดอกไฟเฮาก็คือว่าขาดไว้ เอาดอกไฟ
อันหยัง แผ่นเรียบนี่เราขายนะเด้อ
แม่น
โอ้ งามว่า
เอ้ย
เมื่อกี้
แผ่นเรียบอันเสื้อเพดานนี่
แผ่นเรียบอ๋อ ตัวนี้ 70 เหรอ
แผ่นหนึ่ง 70 แผ่นหนึ่ง 70 อันนี้เด้อทุกคน ที่เฮาจะไปซื้อเฮ็ดเพดาน มีกี่แบบ
มีอันนี้กับอันนั้น 80
อันนั้นละ 80
อันนั้นมาหน้าก่อนเนาะ
อันนั้นละยิปซัม อันนี้ละแผ่นเรียบจ้ะ อันนี้ละบางกว่าอันนั้น
ดอกไฟมาสามยังสีเถอะบ่
แนวเด้อก็ได้ นี่เนาะ เป็นฮ้านขายอุปกรณ์อยู่เกิดกับไฟแดง ผู้เด้อแวะมาก็มาซื้อซอยลาวได้เด้อทุกคนเด้อ อยู่ซำเหนือนี่เนาะ เอ้าแม่ บ่แม่นหมาเฮา
แม่น
บ่แม่น คิดว่าคือแท้ คือว่า
คือ
<laughs> หมาตัวเองก็ไม่จื่อแล้วจ้า ไปกันต่อ
นั่นคือ
แล้วไปถามฮ้านนั้นนั่น แผ่นหนึ่ง ขี่รถไปต่อนะทุกคน แผ่นหนึ่ง 80 พัน 80 พันเนาะ ยิปซัมเนาะ โอ้ แม่ เฮือนเฮาจิเซอกี่เมตรแม่วะ นี่เด้ บ่ได้ถามนี่วะ ถามอันนี้เบิ่ง ถามฮ้านนี้เบิ่ง เฮาสิเลาะถามไปเป็นดอกทุกคน เป็นฮ้านที่สองที่เฮามาอันนั้นเนาะทุกคน มาเบิ่งเนาะ อันนี้แผ่นเรียบบ่ แผ่นหนึ่งเท่าไหร่ มีกี่แบบ แบบเดียว 23 เดี๋ยวทอเด้อ 73 ลุดลื่นกันหน่อยนึงเนาะไข่เป็ดไข่ไก่น้ำสีทางนึงเท่าเลย
ท่าหรือ
สีทาเฮือน
สีอันนั้นน่ะ 750,000
ทางนึงน่ะ
ธรรมดา 200,000 ปลาย
โอ้
สองรุ่น
เป็นเลาะบังกันเด้อ
เป็นเราสภาพเบิ่งกันลูกชายวันนี้
อย่าหูราคา
ราคา
ไปทุกคนก็ประมาณนั้นเศร้าอันเศร้าสแปดหา30 บาทเนาะแผ่นหนึ่ง <laughs> แผ่นหนึ่งนี่คือการมาถามราคาแล้วก็เป็นการวางแผนอันงบประมาณที่จะซื้อเครื่องไปเฮ็ดอันเพดานเฮือนเฮาเนาะทุกคนเพราะว่าเนาะส่วนหลายจะเป็นน้องชายแล้วก็มีอายของน้องตุ๊กแล้วก็น้องตุ๊กจะช่วยกันเนาะทุกคนแล้วก็ทางพ่อกับแม่พ่อเพราะว่าเฮาสามคนเฮ็ดแล้วก็น่าจะยังบ่พอเนาะทุกคนเนาะน่าจะยังบ่พอแล้วก็ต้องทางพ่อทางแม่ช่วยกันเนาะเฮ็ดให้มันได้อยู่ทางเนอซะก่อนเนาะทุกคนนี่เฮาก็เข้ามาเขตอันแถวเขตตลาดเนาะเขตตลาดแล้วแถวนี้ก็เขาถามบ้างไหมมีกี่หาดไหมวะหลายอยู่เนาะหลายอยู่เนาะอันนี้เข้าตลาดซำเหนือเลยเด้อทุกคนตลาดซำเหนือคิดว่าสิจอดให้ลูกลงบ่แม่นเนาะ
ลงแล้วมั้ย
ก็จอดจึงลงได้โออันแผ่นเหลียบขายแผ่นหนึงเท่าเลย
แผ่นเหลี่ยม
ยาหูราคาแผ่นเหลียบนี่แผ่นเหลียบที่เพดาน65,000อันนั้นดิอัน23ดิ
23ก็คือเดียว
65โอ้เลาะถามเบิ่งเพราะว่าอยากรู้งบประมาณ
สร้างบ้านใหม่
บ่แม่นสร้างบ้านใหม่แป้งเฮือนเธอเอ็ม
สร้างบ้านยี่ละแน่
บ่มีเงินสร้างใหม่เด้ไปเลาะเบิ่งกันเนาะทุกคนค่อยๆได้ค่อยๆได้เนี่ยทุกคนบรรยากาศช่วงนี้น้ำขึ้นเลยทุกคนน้ำซ้ำขึ้นแท้ขึ้นว่า เบิ่งแม่ โอ้ ตัวปลาบ่เห็นแล้วแม่ ตัวปลาหนีแม่นแล้ว <laughs> อยู่กองครัวนี่ตัวปลาหลายๆ เลยทุกคน ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปซอกฮ้านเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เฮาเบิ่งมาจากสามฮ้านนี่นะ ก็มีบางฮ้านที่ถูกแล้วก็แพง บางอย่างแพง บางอย่างถูก อันมาฮ้านที่สามแม่นราคา 29 บาทต่อแผ่น ต่อแผ่นเนาะทุกคนเนาะ คือ 29 บาทนี่ก็ถูกอยู่ อันถูกอยู่ 65,000 เงินลาว ถ้าไล่อันเรท 450 เนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กไล่แพงไว้ก่อนเนาะทุกคน ไล่แพงไว้ก่อน อันนี้เป็นเขตในตัวเมืองแหละทุกคน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปหน่วยแก้ว ถ้าเลี้ยวขวาก็ขึ้นวัดองค์ตื้อเนาะทุกคน เนี่ยก็ไปซอกเลาะเบิ่งเลย เขตนี่ก็จะมีทางอันธนาคารเรียนกันเนาะ มีธนาคารการค้า ธนาคารอันร่วมพัฒนา แล้วก็ธนาคารอันพัฒนาเนาะทุกคนเนาะ มันมีสองธนาคาร แล้วก็ขี่รถขึ้นไปเทิงนี่ ขี่ขึ้นไปเทิงพุ้นนี่แม่ ไปกับคูเมือง ขี่รถออกมานี่ ถ้าเลี้ยวนี่ก็ไปเดิ่นบ้านหรือสวนสาธาเนาะทุกคน นี่ก็คือโฮงเฮียน โฮงเฮียนนั่นพันซ้ำ อันนี้นะ โฮงเฮียนพันซ้ำ เข้าไปนี่ โอ้โห วิวบรรยากาศของมื้อนี้โคตรงามเลย แต่ว่าอย่าฝนหำหัวเด้อ ฝนหำหัวเด้อ อันนี้คือธนาคารส่งเสริม เมื่อก่อนหั้นจะมีแต่ธนาคารส่งเสริมเนาะ เดี๋ยวนี้อันมันก็มีธนาคารหลากหลายขึ้น อันนี้มีถาดเก่าอยู่นี่แม่ ถาดอะไรแม่
อันนี้น่ะ
อ๋อ ถาดอินแป้ง นี่มีทางนี้อีกถาดหนึ่งเนาะนี่เนาะทุกคน แม่นเด้อ ถาดอินแป้งลุงยังบ่เห็นเขาเจอ
ບ່ອນວັດອິນແປງ.
วัดอินแปง ขี่รถขึ้นมาทางคูเมืองเนาะทุกคน คือว่ามีฮ้านหนึ่งอยู่เทิงนี่ พาเลาะตัวเมืองพร้อมเลยเนาะทุกคนเนาะ เป็นการเลาะชมบรรยากาศหลังฝนตก ฮ้านนี้บ่ นี่ฮ้านนี้ ลองถามฮ้านนี้เบิ่ง ຮ້ານນີ້ຢູ່ອັນພູເມືອງເນາະ ຫຼືວ່າຢູ່ທາດເມືອງເນາະທຸກຄົນ ຈະເປັນຂຶ້ນພູລົງມາຕັ້ງແຕ່ໜ່ວຍແກ້ວຂຶ້นมาทางอัน ออกตลาดมาเบื้องขวามือ เบื้องขวามือก็จะขี่รถขึ้นมาเทิงทางวัด ทางไปวัดนี่เนาะ จะเป็นทางนี้ก็จะไปวัดโพไซ วัดองค์เตอ วัดโพไซ วัดองค์เตอก็จะมีอันอนุสาวรีย์เวียด แล้วก็อนุสาวรีย์ของอันประธานไกสอนอยู่เทิงทางฟากนี่เนาะ ทางฟากนี่จะมีทางขึ้นทางย่างอยู่อีกเทิงนี่เนาะ ບ່ອນອັນອີໜ້າตลาด ດຽວນີ້ເຮົາມາຖາມເບິ່ງເລີຍວ່າອັນຍິບຊຳນີ້ ລາຄາເທົ່າໃດແມ່?
68.
68 ທັງຍິບຊຳກັບອັນນັ້ນເລີຍຫວາ? ເອີ ໄປ ລາຄາໜ້າຈະຮ້ານເອື້ອຍຕຸ້ຍຖືກທີ່ສຸດລະ. ແມ່ກະວ່າປະມານກີ່ປຽງຊິພໍນັ້ນນະ?
ແມ່ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ ພໍແລ້ວ
ຕ້ອງໄປຖາມພໍ່ເນາະ. ທຸກຄົນ ດຽວເຮົາໄປຖາມພໍ່ໄພກັນເນາະທຸກຄົນ. ຂໍໂຕຂັບລົດກັນເດີ ໄປຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນ. ທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຕອນຊື້ເບິ່ງເນາະ ແຕ່ຖ່າຍຕອນໄດ້ເຄື່ອງເດີນີ້ນະ. ໄດ້ໝາກເຂືອ ໄດ້ໝາກເອືອດ ໄດ້ຜັກເນາະ ໝາກຖົ່ວ ຜັກກາດ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິເຮັດເອາະຫຼາມກິນເນາະທຸກຄົນ. ດຽວໄປຮອດເຮືອນເລີຍຈ້າ. ໄປເມືອເຮືອນ ອອກຈາກຕະຫຼາດເມືອເຮືອນເນາະທຸກຄົນ. ດຽວໄປຖາມພໍ່ໄພກ່ອນວ່າ ອັນ ແມ່ເຮັດໄດ້ຄືນເດ້ <laughs> ບໍ່ເຮັດໄດ້ຄືນເດ້ ຢ່າໜີປາກກັນເດ້. <laughs> ໄປ ເຮົາກໍໄປຖາມພໍ່ໄພກັນເນາະວ່າເຮົາຈະຕ້ອງເຊີເທົ່າໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າພໍ່ໜ້າຈະໄປເກືອໄກ່ແລ້ວແມ່ເນາະ. ແມ່ໄປທາງມືແນ່ ມືເນາະ. ແມ່ຈອດນັ້ນລະເຮີເຊົາມາເອົາ.
ບໍ່ ແມ່ປ້າຢູ່ເຮືອນ.
ອໍ ແລ້ວມື້ນີ້ມີອັນເກືອມີຢູ່ເນາະ.
ເອີ ເພິ່ນບໍ່ເອົານຳ.
ດຽວອັນພໍ່ໄພມາແລ້ວເຮົາກໍຈັ່ງຖາມພໍ່ເນາະວ່າ ຈະຕ້ອງເຊີຈັກແຜ່ນ ແລ້ວກໍຈັກແມັດ ປະມານເອົາເນາະທຸກຄົນ ກະປະມານວາງແຜນໄວ້ກ່ອນເນາະ ວ່າຄ່າເຊີຈ່າຍຂອງເຮົາຊິຖືກເທົ່າໃດເດີທຸກຄົນເດີ. ດຽວເຮົາໄປເຈີກັນຢູ່ເຮືອນກັນເລີຍ. ເຮົາຈະໄປທາງເກົ່າທີ່ເຮົາມາແລ້ວທຸກຄົນ. ເມື່ອກີ້ເຮົາເຂົ້ານີ້ ເຮົາໄປອອກເນີເນາະ ເຮົາອອກຊອດພຸ້ນເນາະ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍມາຮອດພີ້ ເຮົາລ້ຽວຂວານີ້ ກໍໄປທາງໄຟແດງອະເນາະທຸກຄົນ. ໄປກັນເລີຍຈ້າ ໄປເຈີກັນຢູ່ເຮືອນເດີ.
<laughs> ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນະ ນ້ອງຕຸກມາຮອດ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ດຽວນີ້ນະ ນ້ອງຕຸກມາຮອດເຮືອນລະເດີ້ ຮອດເຮືອນແລ້ວ ຄືມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກອາດຈະບໍ່ເຮັດໄດ້ຊື້ເນາະ ອັນແຜ່ນที่จะมาเซอเพดานเฮือนเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้น้องตุ๊กก็ไปเบิ่งราคา ไปวางแผนกับอัน เดี๋ยวจะไปวางแผนกับน้องไว้เนาะทุกคน คือจะปรึกษากับน้องแล้วกับอ้ายแล้วก็พ่อกับแม่เนาะ ว่าจะเซออันแผ่นยิปซัม หรือว่าจะเซอแผ่นเรียบ ที่จะมาเซอเพดานเฮือนเนาะทุกคน แล้วก็จะเซอปริมาณเท่าเด้อ แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆ แนวเด้อแด่เนาะทุก อื่นๆ แนวเด้อแด่ แล้วก็มันจะอยากได้ น้องตุ๊กอยากได้สีมาทาทางในเฮือนก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมารีวิวเฮือนให้เบิ่งว่าเฮือนประมาณส่ำนี้ จะเซอแผ่นเรียบ แผ่นยิปซัมแบบเดิม มันถึงจะแบบคุณภาพดี แล้วก็เฮ็ดมันงาม แล้วก็ประหยัดเนาะทุกคน หลักๆ ก็คือประหยัดเนาะ เพราะว่าเฮาต้นทุนน้อย คือเงินเฮาอันน้อยหั้นนะทุกคน เดี๋ยวสิมาติดเพดาน ติดเพดานเซอแปลงเฮือนหื้อแม่เนาะ หื้อแม่กับพ่อ เพราะว่าเฮือนนี่ก็ตั้งมาตั้งแต่ 2002 แต่น้องตุ๊กยังน้อย ยังเฮียนเข้าโรงเรียนประถม ก็พ่อกับแม่ก็ส่งลูกเฮียนมา ลูกเฮียนมา ลูกสาวลูกชายเฮียนมา ทั้งหมดก็จบปริญญาตรีสองคน แล้วก็จบชั้นสูงสองคนเนาะ แต่ว่าเฮือนเฮาก็ยังบ่แล้วหั้นเอง เพราะว่าส่งลูกเฮียน คือมันเป็นเรื่องที่บ่ง่ายเนาะ เรื่องการส่งเสริมให้ลูกเฮียนหั้นนะ มันบ่ง่าย คือพ่อแม่ของน้องตุ๊กหั้นนะ เป็นประชาชนคนบ้านที่สามารถส่งลูกเฮียนจบปริญญาตรี จบมา มาละน้องตุ๊กก็บ่มีเวียกเฮ็ดหั้นนะ น้องตุ๊กก็เลยหันมาเฮ็ดยูทูบ แล้วก็มี FC ถามน้องตุ๊กหลายๆ ครั้งหลายๆ เทื่อว่า อ๋อ น้องตุ๊กจบมาบ่ไปเฮ็ดเวียกบ่ บ่ไปซอกเฮ็ดเวียกบ่ อันน้องตุ๊กเคยไปซอกเฮ็ดเวียกเนาะ แล้วก็เคยเปิดฮ้านอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ แต่ว่าเนื้อการเปิดฮ้านหั้นมันจะยากลำบากอยู่บ่อนว่า คือน้องตุ๊กทุนหั้นมีบ่หลาย และเฮ็ดให้การหมุนเวียนฮ้านอันเดินหั้นนะ ก็ค่อนข้างยาก แล้วก็น้องตุ๊กก็อาศัยอยู่นำป้านำลุง แล้วก็ อาศัยอยู่นำป้านำลุง เฮ็ดให้น้องตุ๊กหั้นนะค่อนข้างที่จะบ่สะดวกปานเดอ แบบว่าเฮาต้องไปแต่เช้าแล้วก็กลับตอนดึกอีกเนาะทุกคน กลับตอนดึกละ ถ้าเฮาไปเฮ็ดเวียกนำบริษัทนำเด้อนะ เฮาละบ่มีเฮือนอยู่ อย่างหนึ่งคือเฮาอาศัยอยู่นำพี่น้อง อาจจะแบบมีไปเวียกนอก กลับดึกกลับดื่น แบบเกรงเจอเพิ่นที่จะต้องมาไขประตูให้เฮาตลอดหั้นนะ เฮาก็เลยว่าตัดสินเจอมาอยู่บ้าน น้องตุ๊กก็เลยตัดสินเจอมาอยู่บ้าน แล้วก็หันไปเฮ็ดยูทูบเลย หันไปเฮ็ดยูทูบ ว่าสมมุติว่าน้องตุ๊กมาอยู่บ้าน น้องตุ๊กจะเฮ็ดอาชีพเด้อที่จะได้อยู่บ้าน แล้วก็ได้ดูแล ได้เบิ่งแยงพ่อกับแม่เนาะ คืออยู่ดี แบบว่าบ่ถึงกับว่าขั้นอยู่ดีมีสุขอันเกินไป เฮาอยู่แบบเฮาที่พอเพียงของเฮาหั้นนะ อยากให้เพิ่นแบบว่าได้กินข้าวร่วมกันแบบกับลูก พอบ่เหงาเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนหั้นเคยไปแบบว่าลูกหลานไปเฮียนเมิด แล้วยังแต่พ่อกับแม่ฮักอยู่หั้นนะ มื้อเดียวกะบ่ได้กินข้าวแลงร่วมเดียว เพราะว่าพ่อจะนอนอยู่หนอง แล้วแม่จะนอนอยู่เฮือน ตื่นเช้ามาแม่ก็เฮ็ดอันขนมขาย พ่อก็ไปไฮ่ไปนาเนาะทุกคน แล้วก็ <coughs> ไปไฮ่ไปนา แล้วเฮ็ดเฮอแบบช่วงเวลาหั้นนะ บ่ได้เจอเดียวหั้นนะทุกคน คือบางครั้งก็ค่ำมาเห็นหน้ากัน ตื่นนอนมาเห็นหน้ากันประมาณนั้นทุกมื้อละ เฮ็ดเฮอช่วงเวลาหนึ่งเฮาจะห่างๆ กันไปกับพ่อกับแม่หั้นนะ เฮาแบบว่าเฮาไปเฮียนอยู่พู้น เฮาก็สุดที่จะหาเงินซ่อยพ่อซ่อยแม่ แล้วก็แบบ เว้าจั่งใด เว้าเรื่องนี้มาละตื้อ <laughs> แบบความรู้สึกของตัวเองหั้นจะไวไปเนาะทุกคน แล้วก็เฮ็ดเฮอเฮาหั้นหาเงินซ่อยพ่อซ่อยแม่เรื่องการเฮียน พอประหยัดอดออมซ่อยพ่อซ่อยแม่เนาะ หลังจากที่เฮามาอยู่บ้านนี่ เฮาก็อยากแปลงหญ้าแปลงเฮือนเฮอมันแบบงามหูงามตาขึ้น แล้วก็เฮ็ดเฮอแบบพ่อกับแม่หั้นภูมิเจอขึ้นมาเนอ อย่างหนึ่งว่าลูกเฮียนจบมาถึงว่าบ่ได้เฮ็ดเวียก ก็ยังแบบแปลงหญ้าแปลงเฮือนให้พ่อแม่อยู่ได้นั่นเนาะทุกคน ฮึบ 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 สู้ แล้วนี่น้องตุ๊กก็ แล้วก็อ้าย แล้วก็น้องชายเนาะ คือส่วนอ้ายกกของน้องตุ๊กหั้น เพิ่นได้เสียชีวิตย้อนว่าอุบัติเหตุตอนที่ไปเฮียนอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคน ทุกครั้งที่ อันเบิ่งแม่พุทธส่งเฮียนเนี่ยนะลูกสามสี่คนจะสอนสามทุกคนเนาะทุกคนเนาะทุกคน คือสมมุติว่าอ้ายกกเฮียนปี 2 ละ อ้ายผู้ที่สองจะไปเป็นปี 1 เป็นปี 1 แล้วจะเป็นแบบว่าสอง อ้ายกกน้องตุ๊กเฮียน 2 ปีไปแล้วเนาะวิทยาลัย แล้วก็อ้ายผู้ที่สองต้องเฮียนไปเริ่มปี 1 อ้ายผู้ที่สองเฮียนปี 1 ไปแล้ว แล้วก็อันกำลังจะขึ้นปี 2 น้องตุ๊กก็ไปเฮียนอีก มันจะซ้อนกันแบบนี้นะ แล้วค่าใช้จ่ายในการเฮียน การส่งการเฮียนหั้นนะ ค่อนข้างที่แบบว่ามันจะส่งแบบว่า อันเดียวก็บ่ได้กินเนี่ยนะ ความหมายนะ <laughs> อยากไปเที่ยวก็เลยก็บ่ได้ไป ความหมายความรู้สึกของแม่นะ <coughs> แต่เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาอยู่บ้าน น้องตุ๊กก็อยากแบ่งเบา ช่วยพ่อกับแม่เฮ้ย อยากเฮ็ดได้ก็พาเฮ็ดสินะ เฮ้ย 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 เขาจะบ่ร้อง เขาจะบ่ร้อง เขาจะบ่ไห้ <laughs> อ่ะ ทุกคน เล่าส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ เล่าไปเดี๋ยวน้องตุ๊กก็น้ำตาซึมออกมา อาการ เล่าไปเฮาก็น้ำตาซึมออกมา เดี๋ยวเฮาสิบ่เป็นอันเวียกเป็นงานเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กอันขอ ถ้ามักคลิปนี้ ขอลาทุกคนไปก่อน ถ้ามักคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย